โอ้โหของใหญ่โอ้ใหญ่
โดนครับ
โอ้โห
ขึ้นลูกขึ้นมา
โอ้ใหญ่
แล้วนะครับไซโล ตัวแรกนะครับ ประเดิมแต่ของวันเลยนะครับ
ไม่แซบได้ยังไงตกสดๆทำกินกันสดๆบนเรืออย่างนี้เลยครับ เรือแซบในซอยโคราชนะ รับรองแซบแน่
ครับ นี่ครับ โดนครับ โดนครับท่านผู้ชมครับโดนครับของครับ ดูครับ โดนครับโดนครับท่านผู้ชม ไดโนเสาร์ชัดๆ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะครับวันนี้เราก็จะมาตกปลากดกันอีกเช่นเคยนะครับหมายเดิมนะครับบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีนะครับวัดบางกระเบานะครับ วันนี้ก็มากว่าจะถึงก็บ่ายโมงนะครับ มาดูกันนะครับว่าวันนี้จะหมานหรือจะแห้วนะครับแต่วันนี้มาเยอะนะครับพี่บูลก็มานะครับ ลาบชัยภูมิก็มานะครับพี่ตกกับผมก็มานะครับ เดี๋ยวผมจะไปให้ดูนะครับว่ามีใครมาบ้างนะครับไปดูหมายก่อนนะครับหมายเดิมนะครับ วัดบางกระเบา
กูรู้แล้ว
วันนี้ นักตกปลามาเพียบเลยนะครับพี่ตุ๋มลาบชัยภูมินะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรอพี่บูลมาอีกนะครับ พี่บูลกำลังจะขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมเอาเรือลงก่อนนะครับ มาเจอพี่บูลนะครับแซบในซอยโคราชนะครับ
สวัสดีครับ แซบในซอยโคราชครับ
มาโดยไม่ได้นัดหมายนะครับ
นี่มาเช้าพี่มาตรงนี้ทีแล้วนะแต่นะน้ำมันลงเอาเรือลงไม่ได้
อ๋อลงไม่ได้
พี่ก็เลยไปลงแถวบางแตน
นี่นะครับใคร ชอบดูตกปลากดแล้วก็ทำอาหารอร่อยๆบนเรือนะครับเข้าไปติดตามนะครับพี่บูลแซบในซอยโคราชนะครับ
อย่าลืมนะครับเข้ามาติดตามชมหลายคนที่เป็น FC ของน้องโก้นะช่อง Fishing Mini แล้วก็ช่องแซบในซอยโคราชส่วนใหญ่ก็จะรู้จักสองช่องนี้นะครับแล้วก็หลายคนอยากให้ผมกับน้องโก้นะลงตกปลาด้วยกันแต่ถ้าคนดูย้อนหลังก็จะเห็นนะรู้สึกจะเป็น EP ที่ 5-6 มั้งผมกับน้องโก้เคยลงมาทำคลิปด้วยกันนะครับผมแต่หลังจากนี้ไปเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมาตกกุ้งตกปลากดด้วยกันลงเรือลำเดียวกันตกปลาด้วยกันแล้วก็ทำเมนูกินแซ่บๆบนเรือด้วยกัน
ครับผม ครับผม
ก็ฝากติดตามช่องแซ่บในซอยโคราชด้วยครับผมขอบคุณครับ
จัดไปครับ มาหมายแรกกันนะครับ เหยื่อที่ใช้นะครับนี่ครับดูนี่นะครับ
อุ้ยเหี้ยรุ่นใหญ่เว้ย
มาลองดูนะครับ วิธีการปั้นเหยื่อนะครับ ดูนะครับ จุ่มเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็พันรอบๆสายขึ้นไปนะครับ
ร้อย
ลูดลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จนะครับ พร้อมเสิร์ฟ
อีไป
สองคันนะครับ ลงนี่อีกคันหนึ่งปั๊บ
นี่กี่ปอนด์อ่ะ10ป่ะ
น่าจะ
เหลือเฟือแต่ดูเทียบเขาเล่น
ให้ปลูกอะไร
เบ็ดนั่นแหละ
สองตัวเลยนะ
ครับ
ลูกหมุนน่ะ
นี่ป่ะ
นี่
มันมีวิธี พอ ตะกรวดมันขึ้นยก
เฮ้ยติดแล้วเว้ยโอ้ไม่ติด
โอ้ โก้มันรู้เหลี่ยมมันบอกผมอยู่ไรนอก
กินมาโคตรมันเลยคันอ่อน อะไร โอ้โหโดนแล้วเว้ย
โดนแล้วครับ มาครับปลากดตัวแรกครับผม
โอ้ยปล่อยปล่อยปล่อย
นี่นะครับ ปล่อยยังไงเดี๋ยวมันไปบอกเพื่อนมัน เก็บไว้ก่อน
ข้ออ้าง
แล้วนะครับ กดเหลืองไซส์งามๆครับ
ไปไหนแล้ว
ติดบอม
ไม่แห้วแน่นอนนะครับมีตัวแรกมาแล้ว
ยกติด ฮะ
กดเหลืองนะครับ
ปรากฏด้วยการแรก
คายติดตะไคร้
ติดเยอะ
ครับ
ยกลอยๆอย่างผมบอกนะยกเหมือนตกปลาทะเล
โอ้โหของใหญ่โอ้ใหญ่
โดนครับ
โอ้โห
ขึ้นขึ้นลูกขึ้น ขึ้นมา
โอ้ใหญ่เว้ย
โดนแล้วครับท่านผู้ชมครับ ขอดูตัวเลยครับ
โอ้ยตัวเป็นโล ตัวเป็นโล
โดนแล้วครับท่านผู้ชม
นี่ขนาดกูยังไม่ลงเนี่ยถ้ากูลงนะ
อย่าลักปลากันนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้มีการลักปลากันเกิดขึ้นครับ
เล็กๆให้เด็กๆเขากินไป
โดนนะครับ โดนแต่หัววันเลยนะครับไซส์งามๆ
เอามาเดี๋ยวใส่ถังให้โอเค
ครับ ตัวแรกประเดิมมาแล้วนะครับ
ขอดีๆดิข้างหลัง <laughs> รีบ โอ้ใสสวย
ขอบคุณครับ ไปยังไอ้ตัวนั้น ไอ้ตัวนี้ไปยัง
สวยเว้ย
มาแล้วนะครับไซโล ตัวแรกนะครับ ประเดิมแต่หัววันเลยนะครับ เหยื่อครับ นี่ครับ มาลุ้นกันว่าจะได้กี่ตัวนะครับวันนี้
ทีมสักแก้วอย่าไปยอมทีมสักแก้ว
นอนดีกว่ามั้ง
แล้วโถ่ไอ้เหี้ย
ติดแล้วนะครับ
ไม่ใช่ผลิตประทัน ผลิตทิ้งผลิตขว้าง
วิธีการดึงสายนะครับ ท่านผู้ชมอย่าใช้มือดึงนะครับ
ใช้ตีนครับ
มันจะบาดมือครับ นี่นะครับใช้ผ้า
ใช้ตีน
ทำไมนัก
พันแบบนี้นะครับ ไม่ใช้ผ้าดึงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ
หลุด
ขาดดีครับ
เอาให้ได้บอม ไม่ได้ไม่ต้องลงเรือ
ชุดนี้มันจะเหลือมานะครับนี่ครับ ย้ายหมายกันดีกว่านะครับ กลับมาถึงหมายที่2แล้วนะครับก็ ทำการเจาะรูผักตบนะครับ เพื่อที่เราจะหย่อนเหยื่อลงไปนะครับ2ที่นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าหมายนี้จะโดนหรือเปล่านะครับตกแถวนี้ก็ต้องแบบนี้นะครับ มาลุ้นกันนะครับ หยอดลงไปนะครับ เปิดหลุมเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาลงเหยื่อกัน โดนครับ นี่มาแล้วนะครับ นี่ปลากดนะครับ กดเหลืองนะครับมาแล้วครับ ตัวงามๆนะครับ นี่นะครับ แต้มที่4นะครับ ตอนนี้ถ้าขี้เกียจถือคันก็ไม่ต้องถือนะครับ เพราะยังไงมันก็ลากไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
มา
มีคนมาทำกับข้าวให้กินแล้วนะครับวันนี้ถึงที่
เข้าไปรอเข้าไปรอ
โทรไปเรียกเลยนะครับ
แซ่บแน่แซ่บแน่
มีเมนูอะไรบ้างครับวันนี้
เดี๋ยววันนี้จะทำเมนู ต้มปลากดหน่อไม้ดองให้น้องโก้กินนะ
แซ่บแน่ๆครับวันนี้
แซ่บแน่นอนเรือแซ่บมาเองเนาะ ต้มหม้อใหญ่เลยนี่ หม้อใหญ่เลย นี่ หม้อไฟหม้อไฟ ตักให้ดูเลยนี่ต้มปลากดหน่อไม้ดองนะ นี่ อย่างนี้เลยนะ
แซ่บแน่ๆครับวันนี้
อันนี้เดี๋ยวใส่ใบแมงลักนี่มีพิเศษมีพิเศษ
พิเศษด้วย
พิเศษนี่ <laughs> มีกุ้งเนี่ย
<laughs>
มีกุ้งด้วยเอาใส่กุ้งใส่ไปหน่อย กุ้งใส่ไปหน่อยหนึ่ง
คนละครึ่งตัวพอดีนะครับกุ้ง
<laughs> พอละคำเอากุ้งลงไปนี่แล้วก็ใบแมงลักลงไปเลยนะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนี่ยรอน้องโก้มาเลย
แล้วผมก็วิ่งช้าช้า
นี่ หอมนี่ต้มปลากดหน่อไม้ดองน่องใส่ใบแมงลักนะ
<laughs>
นี่นะหอมมากเลยนี่ ใส่ใบแมงลักลงไปแล้วครับ ดูครับโอ้โหดู หอมมาก ไม่แซ่บได้ยังไงตกสดๆทำกินกันสดๆบนเรืออย่างนี้เลยครับ เรือแซ่บในซอยโคราชนะ รับรองแซ่บแน่ หลังจากนี้ไปเดี๋ยวน้องโก้มาเมื่อไหร่โทรหาพี่นะ
ครับผม
จะได้มีคนทำข้าวให้กินนะ
โอเคครับ โอ้ลำนุนอับ3นะครับ น้ำมูครับไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว
ทำบุญทำอะไรกินวันนี้
กุ้งต้มหน่อไม้ดอง
เทียบเรือกันดีๆนะครับ
วันนี้ขอฝากท้องด้วยนะครับ
ขึ้นกับข้าวนะครับ ครับเดี๋ยววันนี้มี
นโมมีข้าวมาหรือเปล่าล่ะ
พี่บูนนะครับแซบในซอยโคราช
มีข้าวเหนียวมี
เนี่ยเออนั่น
นะครับมาทำกับข้าวให้กินถึงที่นะครับ
น่ะในถุงอ่ะ
<laughs> นี่ครับ
แซบแน่นอนครับวันนี้ เดี๋ยวงวดหน้านะครับ อาจจะถ้าเวลาตรงกันดีๆจะ
ช้อนขอช้อนด้วย
มาลงด้วยกัน
มาลงด้วยกันเลยนะครับ
ได้ครับผมสองช่องนะสองช่องตกปลากดนะน้องโก้เนี่ยจะเป็นเซียนปลากดแล้วก็น้องโก้เนี่ยถ้าช่วง
โอเคครับ
EP ต้นๆน่ะเคยมาสอนผมตกเทคนิคการตกปลากดเนี่ยก็ได้เรียนรู้จากน้องโก้ด้วยครับรู้สึกจะปี EP 5 EP 6นะแล้วหลังจากนั้นก็เราก็คุยกันตลอดหลายคนคิดว่าเราไม่รู้จักกันนะเรารู้จักกันนะเพียงแต่ว่าอยู่กันคนละที่เวลาที่มาทำคลิปอาจจะไม่ตรงกัน
หนูมีขวดเปล่าไหมเรา
เราจะหาโอกาสที่มาทำคลิปด้วยกันทั้งช่อง
เราเดี๋ยวก่อน งาม
Fishing Mini แล้วก็ช่องแซบในซอยโคราชนะ
โอเคครับผม
เดี๋ยววันนี้มากินข้าวด้วยกันก่อนครับ <laughs> ตกปลามันๆอาหารแซ่บๆแน่นอนมาน้องโก้เดี๋ยวพี่ตักให้
กินข้าวด้วยกันครับ โอเคครับผม
เฮียน้องไก่
กินเสร็จแล้วนอนนะ
เอาเลยเอาเลย
<laughs> กินเสร็จแล้วนอนเนี่ย
มีไอ้นี่อยู่แล้ว
มา
โอเคครับ
นี่
ครับ
พี่หนูว่าไม่มีข้าวมา
น้ำหน่อยน้ำหน่อย
ไม่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วงวันนี้ข้าว
เอาเลย
โอเค
เย็นไม่เคย
แล้ววันนี้ไม่เจียวไข่อะ
มาครับลำนี้
ยังไม่ได้เวลา
มีถ้วยยังเดี๋ยวตักถ้วย
ไข่เจียว
เดี๋ยวตักใส่ถ้วยลำข้าง
นี่นะครับ
ราดมาเลยนี่
ปลากดสดๆแซ่บๆนะครับ
นี่เดี๋ยวตกบนนู้นจะได้ง่ายๆ เห็นไหมน้องโก้กินเผ็ดไหม
ก็อินตาถามเขาจะหาเบียร์หานี่มาให้กิน
มันเอื้อมไปทางนู้นยาก
ผมกินไม่เผ็ด
แม่แวะบอกปวดหัวเลย
กินไม่เผ็ดเนี่ยพอดีไหม
โอ้น้ำมัน
ผมก็ตอนแรกว่าจะซื้อเบียร์เขาไหม
ใช่แวะที่นี่ไม่มีเลยไอ้ตลาดทั้งไอ้ปตททั้งไอ้นี่ตรงนี้แล้ว
เรา
ก็นี่ไงเมื่อ
มาแล้ว
กี้
นี่บรรยากาศอย่างนี้เลยครับ
โก้บอกมีร้านอาหารเดี๋ยวเราไปเข่งเลย
ใช่
จะไปยังไง เรื่องอะไรพี่หนู
เอาเลยครับเอาเลย
พี่โมขยับเข้ามาได้ไหม
ลุยๆครับท่านผู้ชม
ได้แป๊บ
อร่อยมากครับ
เอาเดี๋ยว
ถ่ายพร้อมกัน 2กล้องเลยครับ2ช่องเลยครับตอนนี้
ตัก
<laughs> เดี๋ยวไปตัดเอาจังหวะไม่ดี
เอาเราเอาหางแล้วกันสงวนหัวไว้ให้นโม
โอ้
อ้าว แจม
นะได้มากินข้าวด้วยกันกับน้องโก้ทันทีนะทีนี้
ตามเมสซี่ขอลองบนหา <laughs> ว่า
ต้องไปกินที่ร้านนะครับอร่อยกว่านี้อีกครับ
<laughs> อันนี้มัน อุปกรณ์เครื่องครัวนะอาจจะไม่ค่อยครบแล้วเครื่องปรุงเครื่องเทศไม่ค่อยครบทำตามเท่าที่มีนะครับ
ไม่ได้แก้วเดียวกันได้นะ
แต่ก็แซ่บแน่นอนเพราะว่าบรรยากาศพาไปนะ เติมพลังงานเพื่อจะได้
เดี๋ยวรู้กัน
ไปลุยกันคืนนี้
แซ่บแซ่บ
เป็นไงครับ
เดี๋ยวเลย
แซ่บไหมครับ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ <laughs> ข้างๆบอกแซ่บแซ่บ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้า ตกปลากดโคตรมัน EP เท่าไหร่วะ <laughs> จำไม่ได้อีกคลิปต่อจากนี้ครับกลางคืน
34อ่ะ 34 35
เดี๋ยวผมจะทำเมนูอีกรอบหนึ่งครับ
โม
จะมี
ขอใส่ให้นี่ให้หน่อย
คาดว่าจะมีลาบชัยภูมิมาสมทบตอนเช้าเลยนะน้องโก้กลับกี่โมง
เติมหัวเชื้อหน่อยหัวเชื้อหน่อย
ผสมมันต้อง มี
สายๆใช่ไหมงั้นเดี๋ยวตอนเช้าเรามารวมตัว
หัวเชื้อหน่อย
น่าจะเจอกัน
ทำเมนูแซ่บๆกันอีกคลิปหนึ่ง
เดี๋ยวเอาปลามาโชว์ครับตอนเช้า <laughs>
ปามาโชว์ <laughs> ดูว่า น้องโก้กับผมว่าใครจะเล็กกว่ากัน
โอเคพอแล้วพอแล้ว
<laughs> ไม่ใครจะใหญ่กว่ากัน
เอากินข้าวอร่อย เนี่ย
หลังมาข้างชงน้ำชาจะส่ง นะโม
ผมไม่ดื่มชาครับ
แซ่บๆ
หัวไผ่ซุ้มเยอะ
นี่มีกุ้งด้วยมีกุ้ง แบ่งกันคนละครึ่ง เอาคนละครึ่งคนละครึ่งกุ้งมีกุ้งด้วยมีกุ้งด้วย
โอ้โอเคครับโอเคโอ้
มีกุ้งกุ้ง
นี่ครับ นี่นะครับ
นี่
น้องไก่
ฮะโอ้มีไก่น้องไก่ก็มาเอาเด็
น้องไก่น้องไก่ครับน้องไก่
กุ้งแม่น้ำนะครับ
เอา ไก่ไก่เอาไก่มีไก่อีก
ขอบคุณครับ
นะครับ
อันนี้มีไก่ด้วยนะครับนี่ครับ
ไก่ก็ไม่ เห็นไหมมาตกปลาว่าผมไม่อดแน่นอน
มีอยู่ ขนม
ทั้งมันทั้งแซ่บ
เต็มแล้วเนี่ยจับเต็มชามแล้ว
ทั้งน้องทั้ง นี่มีหมด
จะกุ้งเนื้อแน่นมากเลย
อะไรพูดไปน้องนึงคนละน้อง
ขอบคุณครับ
ครับมีอยู่
นี่
นี่ก็มีปีกอะไรมี
น้องน้องน้องขอบคุณนะโม
เดี๋ยวไปแบ่งเฮียบ้าง
ครับ
กุ้งกุ้ง
เฮียมีกับแก้มเปล่า
กุ้งต้มหรือไม่ดอง ยอด
แน่นกินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราไปตกกลางคืนต่อนะครับถ้ามีตัวกินดีๆหรือว่าตัวโตๆนะครับผมจะเอาให้ท่านผู้ชมดูนะครับแล้วก็มาดูตอนเช้าอีกทีนึงแล้วก็
มาดูปลารวมนะหมายด้วย
มาดูปลารวมอีกทีนึงตอนเช้านะครับ
โอเคครับผม
โอเคครับ ตัวใหญ่มานะครับ นี่นะครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ กินมาแบบงงๆนะครับ นี่ครับ ไซส์2นะครับตัวนี้ ดูครับ นี่ครับ ครับ ทำไม่มิดเลยนะครับ ว่า เห็นชัดหรือเปล่านะครับ ครับ โอเคครับต่อนะครับ โดนของมาแล้วนะครับท่านผู้ชม มีไซส์2อีกนะครับ นี่ครับ ขอขึ้นก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่านะครับ ขาดครับท่านผู้ชมโอ้โห น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขาด เอาใหม่นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมตอนเช้าอีกรอบหนึ่งนะครับ นอนเพิ่งตื่นนะครับตอนนี้ก็ โมงนึงแล้วนะครับ ก็กลางคืน ก็กินเรื่อยๆนะครับจะได้ ส่วนมากได้ก็จะได้ที่ตีทิ้งนะครับ นอนแล้วก็ตีทิ้งนะครับได้มา 2-3 ตัวตัวใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวมาตกกลางวันดูกันนะครับว่าจะกินหรือเปล่านะครับ หมายก็เข้าแบบนี้เลยนะครับ ตกกลางคืนก็ ที่ผมได้นะครับได้ ขว้างออกไปไกลๆเลยนะครับ ว่าติดนะครับ ติดนะครับ นี่ครับขยงใบข้าวหรือเปล่านะครับตัวนี้ ไม่เอานะครับ ปล่อย ไม่ใช่ปรากฏเราไม่เอานะครับ เดี๋ยวมาลองดูหมายกระชังนะครับ ฟุกได้งัดนะครับ โดนครับ โดนนะครับ ใส่งามๆเลยนะครับ ครับ คืนไปเลยนะครับ โอ้ นี่ครับ ก็ตัดนะครับ หมายกระชังปลาก็น่าจะเป็นหมายที่ปลามา ดักกินลูกปลานะครับ ดักกินปลาเล็ก เจ้าของแกมาแล้วนะครับ ขอตกปลาหน่อยนะครับ <laughs> เขาได้อยู่ครับ ครับผม แต่ห่างมากปีนี้ ห่างครับ
เออน้ำเสียน้ำอะไร
ครับ ปีที่แล้วก็ตัวชุมอยู่ครับ
พอปีแล้วมาตก
มาตกครับ โดนครับ อัดโชว์ลุงไปก่อนทีนึงครับ นี่ครับ ปีที่แล้วมีแต่ไซส์ใหญ่ๆนะครับ นี่ครับ หมายนี้2ตัวแล้วนะครับ
ลุกเลย นี่ลงไข่ไว้ไทยนู่น ยังละไม่ได้เลย โอ้โหเข้ายาวาดูว่ะ พูดมัน พาคนนี้ยงยาวาที่หาย
ลงข้างทาง
ฮะ
ข้างทาง
นู่นยาวาหน้าอนามัยนู่นน่ะ ลงเลาะไว้นู่นน่ะ
ที่ได้ไหม
ดูตัวเฮ้ยขนาดนั้นยังกินเนี่ย
ปลาได้ไหมโซ่
ไม่ได้เลยทุกตัว
เนี่ยซื้อ12 เซนมา
เดี๋ยวนี้ปล่อยนะครับ
จะถ่วงหัวเดียวสักหน่อยทีนี้น้ำเย็นมันไม่หยุดเดี๋ยวละ บางทีขี้เกียจละบางทีงัดขึ้นมา ตัวเข้าไหลหางจอนหมดความขี้เกียจ ตอนที่มันละแม่ไม่เข้าตามหางแดงไอ้ตามเวลาขี้เกียจ
แดกไม่ได้นะ เอาไว้ก็แดกไม่ได้นะ กูเห็นไหลลำจังเว้ยตกปากกดโอ้ยลงขึ้นนี่ลงมาจอดมันก็มีแน่นั่นน่ะ
หลายลำครับ 4-5 ลำแล้ววันนี้
มีผู้หญิงก็มีนะ
ครับอันนั้นพี่ตุ๋ม
มีผู้หญิงคนก็มี
ครับนั่นแหละมากับแฟนแก ลาบชัยภูมิ
ลงจอด
ที่ว่าทำ YouTube ทำไป
ครับก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ ได้เวลาที่จะกลับบ้านแล้วนะครับ ตกปลามา ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ตอนบ่ายจนมาถึงวันนี้ก็จะ4 โมงเช้าแล้วนะครับ ก็ กลางวันก็กินนะครับ กลางคืนก็กินแต่สู้กลางคืนไม่ได้นะครับ กลางคืนก็ตีไว้ตรงไหนก็ มันก็กินตามภาษาของมันนะครับ ตามภาษาปลากดนะครับ ถ้าเป็นกลางวันก็ต้องเข้ารังอย่างเดียวนะครับ ถึงจะได้ตัวนะครับ สำหรับ คลิปนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ มาไม่ทันพี่บูลนะครับ พี่บูลแกกลับไปก่อนแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปดูปลาแกในคลิปแกนะครับ ปลาแกได้เยอะขนาดไหนนะครับ เอาตัวเดียว